เมื่อต้องอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆ ความร้อนเข้าไปทำลายเซลล์ผิวหนัง ทำให้เกิดอาการแสบร้อนระคายเคือง อาจทำให้ผิว burn หรือไหม้แดดได้ หากเจอปัญหานี้อยู่ต้องรีบฟื้นฟูนะคะ ให้ใช้ Nourish Cleansing Gel เป็นเจลอ่อนใส มีค่า pH ใกล้เคียงกับค่า pH ผิวหน้า ช่วยเติมความชุ่มชื้นถนอมบำรุงผิว ใช้ล้างหน้าวันละสองครั้งเช้าเย็นให้ใช้ Herbal Complex เป็นครีมบำรุงหลากหลายสมุนไพรอันทรงคุณค่า จึงเป็นครีมที่ช่วยปรับและฟื้นฟูสภาพผิวได้ดี ให้ผิวมีความชุ่มชื้นและกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้ทาทั่วใบหน้าเช้าและก่อนนอน แล้วใช้ Sleeping Mask ฟื้นฟูผิวตอนกลางคืน เป็นครีมมาสค์หน้าสมุนไพรนานาชนิด ใช้เพื่อบำรุงและปรับสภาพผิวในยามที่ผิวต้องการพักผ่อน เสริมด้วยการทำ Herbal Mask ครีมมาสค์หน้าสูตรธรรมชาติ ช่วยปลอบประโลมผิว และช่วยคืนความชุ่มชื้นอีกทั้งยังมีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจรู้สึกผ่อนคลาย มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน